สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gina cat นะคะ คิดยังอะลูก ฮะ คิดอะไรเนี่ยดูท่านอนดิ ฮะทำไมนอนอย่างนั้นน่ะ ฮะ อ้วน โอ้โหเครียดอะไรวะ เครียดยังล่ะอ้วน ฮะ ท่านอนเป็นก้อนกลมๆเลย ดูท่านอนโอ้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  โอ้ โอ้โอ้โอ้พลิกสองตลบพลิกสามตลบสี่ตลบ ห้าตลบเลย เอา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  ท่าอะไรเนี่ย พลิกไปพลิกมาอ้วน